เต้าอ้วนขึ้น เต้าติดกระดุมไม่ได้แล้วค่ะ น้องไข่เจียวอ้วนขึ้นมากๆ เพื่อนๆ ดูสิน่ะ 1 ปีนะคะเนี่ย <laughs> 1 ปียังขนาดนี้เลย ดู น้องไข่เจียวอายุ 1 ปี 3 เดือน วันที่ 7 นี่ก็ 1 ปี 4 เดือนค่ะ วันนี้แม่ใส่ชุดให้ก็จะดูอ้วนๆ หน่อยนะคะ กระดงกระดุมก็ติดไม่ดงไม่ได้แล้วนะ บางวันเขาก็จะกินเช้า บางวันเขาจะกินสาย สงสัยวันนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ทีก็จะหนุบหนับหนุบหนับ พี่แหม่มผสมค่ะ ทีบาลานซ์กับมิสเตอร์อังเคิล ขอความกรุณาจากสปอนเซอร์ด้วยนะคะ ช่วยสนับสนุนไข่เจียวด้วยนะคะ สงสารเราด้วยนะคะ เมื่อวานก่อนเราก็ไปซื้อทีบาลานซ์มานะคะ ที่สวนจตุจักรนะคะ FC น้องไข่เจียวก็ลดให้ค่ะ จาก 350 เหลือ 320 บาท เฮ้ย 320 ใช่ ลดให้จาก 35 ก็ลดลงมา 320 ก็ยังดีนะคะ ถือว่าสงสารน้องนะคะ เพราะว่าน้องยังหาเงินเองไม่ได้เลยค่ะ ฝากช่วยกรุณาให้แบบสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนเราด้วยนะคะ น้องกินตั้งแต่อายุ 21 วันแล้วค่ะ ตั้งแต่พี่แหม่มไปรับน้องมาเลี้ยงนะคะ พี่แหม่มรับน้องมาเลี้ยงเองค่ะ ตั้งแต่น้องอายุ 21 วันน้องจะกิน มิสเตอร์อังเคิลกับทีวาลานมาโดยตลอดนะคะ ตอนนี้น้องอายุ1 ปี 3 เดือน อันนี้คืออาการยังเช้าอยู่นะคะ น้องยังไม่กิน เดี๋ยวน้องจะเดินเล่นสักพักหนึ่งน้องถึงจะเดินมากินนะคะ อันนี้หนึ่งจานตอนเช้านะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจานตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจานก่อนนอนนะคะ น้องไข่เจียวชอบกินก่อนนอนนะคะ น้องถึงได้อ้วนอย่างนี้นะคะ แต่น้องดีหน่อยน้องขี้แต่เช้าค่ะ น้องตื่นตี 3น้องขี้6 โมงเช้าแทบทุกวันนะคะ ตอนนี้น้องเดินเล่นไปแล้วค่ะ พี่แหม่มก็จะปิดไลฟ์แล้วค่ะ ฝากสปอนเซอร์ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย